ตำนานและความเชื่อเกี่ยวกับหิน Fluorite
สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศนะคะ แน่นอนค่ะ คุณก็อยู่กับอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลา ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัด และเลขศาสตร์รหัสลับไคโรนะคะ วันนี้อาจารย์มีเรื่องราวดีๆ ที่เกี่ยวกับหินมาบอกกันอีกแล้วค่ะนะคะ นั่นก็คือหิน Fluorite นะคะ หลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ Fluorite หน้าตาอย่างนี้นี่เองนะคะ จริงๆต้องบอกว่า Fluorite เนี่ยในหนึ่งก้อนจะมีหลายสีนะคะ เราอาจจะเห็นว่าเป็นสีเขียวเป็นสีม่วงนะคะเนี่ยให้ดูใกล้ๆว่ามันมีทั้งสีเขียวมีทั้งสีม่วงนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เขาเชื่อกันว่า Fluorite เนี่ยเป็น สีรุ้งนะคะ เป็นที่สถิตของสายรุ้งอยู่ในนี้ คนโบราณบอกอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว Fluorite เนี่ยอาจจะมีสีเขียวอ่อน สีเขียวเข้ม สีขาว สีม่วง สีเหลือง และก็สีอมๆกันอยู่ในนี้นั่นเองนะคะ มีประวัติยาวนานแล้วนะคะ มีหลากหลายสีปนกันอยู่ เพราะถ้าถามว่า Fluorite สีอะไรนะคะ ในหนึ่งก้อนไม่มีสีเดียวนะคะ อาจจะตัดมาได้สีเขียว แต่ถ้าส่องจริงๆแล้วก็จะเห็นหลายสีเหมือนกันนะคะ คนจีนเขาก็ใช้ในการบำบัด เพราะเขาเชื่อว่ามีฤทธิ์เย็น คือเป็นหินที่มีความเย็นน่ะเทียบเท่าได้กับหยกเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นเขาก็จะใช้ในการบำบัดสุขภาพฟื้นฟูร่างกาย ส่วนใหญ่แล้วคนจีนเนี่ยนะคะ ก็จะเอาไปใช้เกี่ยวกับพวกขาเข่ากระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อนะคะ ส่วนคนอียิปต์เนี่ยเขาก็ค้นพบว่าในอียิปต์เนี่ยนะคะ มักจะใช้ Fluorite เนี่ยในเรื่องของการแกะสลักเป็นรูปแมลงสคาราบ หรือว่าอยู่ตามค้นพบในหลุมศพของฟาโรห์อะไรต่างๆได้ด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีหลากหลายแห่งเลยทีเดียวที่เขาใช้ Fluorite นะคะ เขามีว่าในจีนเนี่ยนะมีเครื่อง ประดับเพิ่งใช้ในบ้านนะคะ อย่างเช่นแจกันมีอะไรต่างๆที่เป็นเครื่องใช้ในบ้านนะคะ แกะสลักด้วยหิน Fluorite เพราะเขาเชื่อว่าเป็นหินที่มีพลังขั้นสูงนะคะ เวลาเรานำรูปแกะสลักนั้น เช่นเป็นแจกันเป็น รูปเทพเจ้าอะไรเหล่านี้ก็จะถือว่าได้ทั้งพลังที่ดี แล้วก็ได้เป็นรูปเคารพที่ดีอะไรแบบนั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมีทั้งเรื่องของบำบัดสุขภาพร่างกาย มีทั้งถูกนำไปใช้ใน อื่นๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว อาจารย์เตรียมข้อมูลที่ ไปค้นคว้ามาจากทั่วโลกเนี้ยนะคะทั้งประวัติความเป็นมาอะไรต่างๆเนี่ยมาบอกเล่ากันให้คุณรู้ค่ะเรื่องอะไรก็ตามที่คุณอาจจะไม่ได้รู้ลึกนะคะในเรื่องที่เกี่ยวกับหินเนี่ยในฐานะที่อาจารย์หญิงเนี่ยนะคะเป็นเจ้าแม่หินสีเมืองไทยนะคะอาจารย์เตรียมข้อมูลไว้ให้แล้วค่ะไปรู้จัก Fluorite กันค่ะ
ตำนานและความเชื่อเกี่ยวกับหิน Fluorite หิน Fluorite เนี่ยนะคะเป็นชื่อมาจากภาษาลาตินนะคะ มาจากภาษาลาตินว่า fleur นะคะ fluere นะคะแปลว่าการไหล ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าอัตราการไหลของ โลหะเหลวในธาตุ Fluorite อะไรเนี่ยเงี้ยนะคะก็เลยมีคนตั้งชื่อนี้ค่ะคนที่ตั้งชื่อนี้ชื่อคาร์โลอันโตนิโอ กาลิอานีเนพิโอเน่นะคะถ้าจะ อ่านถูกนะ ตั้งชื่อในปี 1797 นะคะ แต่ว่าโดยจริงๆแล้วเนาะในอุตสาหกรรมเหมืองแร่เนี่ยนะคะแร่ Fluorite จะถูกเรียกว่าแร่ฟลูออสปานะคะ ส่วนมีตำนานและความเชื่อเนี่ยจริงๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ คนโรมันสมัยก่อนเนี่ยนะเขามีความเชื่อในทางเวทมนต์นะคะว่า หินอันเนี้ย มันดูเหมือนจะสะสมพลังงานแห่งเวทมนต์เอาไว้อาจจะเป็นเพราะว่าในเนื้อหินนะคะมันเป็นชั้นๆมีหลากหลายสีแล้วก็เวลาส่องแสงมันก็จะเป็นหลายๆสีได้ด้วยอะไรแบบนี้เนาะเขาเลยคิดว่าเป็นหินแห่งเวทมนต์แล้วก็ย้อนหลังไปหลายพันปีทีเดียวค่ะชาวอียิปต์โบราณเนี่ยใช้ Fluorite สแกะเป็นแมลงสคารับหรือว่ารูปปั้นเทพเจ้าที่เขาเคารพนับถืออะไรแบบนี้นะคะแต่ชาวโรมันเนี่ยเขามีความเชื่อว่า ถ้าดื่มเหล้าเนาะดื่มเหล้าองุ่นอะไรเงี้ยจากภาชนะที่ทำขึ้นจาก หิน Fluorite เนี่ย จะป้องกันความมึนเมาได้เหมือนกับที่เขามีความเชื่อว่าถ้าเราเอาผลึกหินอเมทิสอะค่ะใส่ลงไป ในถังไวน์ก็จะทำให้ไม่เมาอะไรแบบนี้เหมือนกันเลยนะคะใช้ลักษณะเดียวกันกับ หินอเมทิสเหมือนกันนะคะ แต่จริงๆแล้วนะต้องบอกว่าในสมัยยุโรปยุคกลางเนี่ยนะคะ หรือว่าตั้งแต่นู่นเลยยุคสำริดนะตั้งแต่พวกอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันอะไรพวกนี้นะคะหรือว่าไปถึงอเมริกานะเขามีความเชื่อว่า ควรจะเอาหิน Fluorite เนี่ยไปแกะสลักเป็นเครื่องใช้เป็นเครื่องประดับทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นเทวรูปงานศิลปะถ้วยชามแจกัน อะไรต่างๆเนาะแล้วก็เพราะว่ามันถือเป็นเครื่องรางของขลังได้อย่างหนึ่งและเป็นของที่ประดับบ้านได้ด้วยนะคะคือตลอดระยะเวลายาวนานตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย Fluorite เนี่ยเป็นหินหรือคริสตัลชนิดหนึ่งที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดเลยนะคะและจนถึงทุกวันนี้ก็ยังได้รับความต้องการมากทีเดียวเพราะว่าในอุตสาหกรรมหลากหลายอย่างเนี่ยนะคะเขาก็ใช้หิน Fluorite กันเนาะทีนี้ต้องบอกเลยว่าการขุดค้นพบของหิน Fluorite เนี่ยค่ะขุดค้นพบครั้งแรกเลยนะที่ทางตอนใต้ของรัฐอิลลินอยส์ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะและก็ทางตะวันตกของรัฐเคนตักกี้นะคะซึ่ง งานแกะสลักเหล่านี้ค่ะตอนเขาขุดค้นพบเนี่ยเป็นงานแกะสลักนะ ถูกประเมินว่าน่าจะทำขึ้นในช่วงปีค.ศ. 900 จนถึงค.ศ. 1650 นะคะประเมินว่าถูกทำขึ้นโดยชนพื้นเมืองคนอินเดียนแดงอะไรเหล่านี้ล่ะค่ะที่อาศัยอยู่ในหุบเขามิสซิสซิปปีนี่เองนะคะและก็ยังพบไอ้พวกลูกปัดนะคะลูกปัดทั้งหลายที่ทำจากหิน Fluorite เนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นพวกเครื่องประดับตกแต่งเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ Fluorite เลยถูกประกาศให้เป็นอัญมณีประจำรัฐอิลลินอยส์ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะทีนี้มันยังมีความเชื่ออีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ คนจีน แถบเอเชียบ้านเราเนี่ยก็มี Fluorite เยอะเหมือนกันนะคะคนจีนเนี่ยเขามีความเชื่อว่า ถ้านำหิน Fluorite ไปวางไว้หัวเตียงหรือโต๊ะข้างเตียงนอนนะคะ ห้ามใต้หมอนนะต้องนอกตัวเราอะนะคะ พลังของหินเนี่ยจะส่งคลื่นพลังเข้าไปในโลกความฝันของเรานะคะและก็ ช่วยให้ เรามีประสบการณ์กับความฝันที่สวยงามอย่างที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อนเรียกได้ว่าฝันดีกันเลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้เนี่ยนะคะ สถาบันสมิธโซเนียนนะยังบอกว่าหิน Fluorite เนี่ย จะกระตุ้นการทำงานของสมองทั้งสองซีกคือทั้งซีกซ้ายซีกขวานะคะช่วยให้สมองทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นตัวแทนของอัจฉริยะทางจิตวิญญาณอะไรแบบนี้แหละนะคะจนถูกขนานนามหิน Fluorite นี่ว่า Genius Stone นะคะก็คือ หินแห่งความฉลาดล้ำลึก Genius อัจฉริยะอะไรแบบนี้แหละนะคะเพราะว่าเป็น หินที่คลื่นพลังงานสามารถปลุกพลังความคิดที่มันซับซ้อนอยู่เนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ แล้วก็มันมีการค้นพบเอกสารทางประวัติศาสตร์อีกนะคะว่าจักรพรรดิเนโรเนี่ยได้จ่ายค่าจอกศักดิ์สิทธิ์นะคะที่แกะสลักอย่างสวยงามมากทีเดียวนะทำจากหิน Fluorite เนี่ยนะคะแล้วก็ถ้าเทียบค่ากับเงินปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยว่า 300,000 ดอลลาร์โดยประมาณเลยทีเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยในสมัยโบราณนะคะหิน Fluorite เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวยขั้นสูงสุดเลยทีเดียวนะคะ ในวัฒนธรรมของยุคนั้นนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะความเปราะบางของหินแล้วก็ความสวยงามของเนื้อหินนั่นเองนะคะ ซึ่งไอความนิยมนี้แหละแบบเดียวกับประเทศจีนเลยนะคะที่ให้ความสำคัญกับความงามของหิน Fluorite เทียบเท่ากับหยกเลยนะคะเขาอาจจะทำมาเป็นพวกถ้วยชามแจกันรูปเคารพแสดงถึงความมั่งคั่งของผู้เป็นเจ้าของนะคะมาดูกันค่ะว่า Fluorite มีกี่สีจริงๆแล้วต้องบอกว่า Fluorite เนี่ย มีหลายสีอยู่ในเนื้อเดียวกันอยู่แล้วนะคะ ต่อให้เราเห็นสีเขียวหรือว่าเราเห็นสีม่วงจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ในเนื้อของหินสีม่วงหรือในเนื้อของหินสีเขียวอะค่ะจริงๆมันยังมีสีอื่นปนอยู่ด้วยนะคะซึ่ง Fluorite เนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่ามีการเรืองแสงภายใต้แสงอัลตราไวโอเลตนะคะ ถ้าเราจะรู้จักใกล้เคียงที่สุดคือเราจะได้ยินชื่อแสงฟลูออเรสเซนต์เนาะนะคะ ซึ่งแสงฟลูออเรสเซนต์เนี่ยแหละค่ะถูกตั้งชื่อตาม ปฏิกิริยาบางอย่างปรากฏการณ์บางอย่างของหิน Fluorite นะคะที่เวลาส่องด้วยแสงอัลตราไวโอเลตแล้วเนี่ยนะคะ จะพบว่ามีสีน้ำเงินเข้มมากซึ่ง เขาเรียกว่าเป็นแสงสีม่วงนะคะคนที่เขาค้นพบเนี่ยค่ะเขาพบว่า Fluorite มีความสามารถในการสร้างแสงสีน้ำเงินที่เรียกว่าเกินกว่าแสงสีม่วงของช่วงสเปกตรัม ซึ่งต้องบอกตรงๆว่าอาจารย์ไม่เข้าใจเรื่องนี้นะคะแต่ จอร์จ กาเบรียล สโต๊กเนี่ยเขาค้นพบเรื่องนี้แล้วเขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าฟลูออเรสเซนต์นะคะซึ่งเป็นการเรืองแสงของหิน Fluorite นั่นเองนะคะลักษณะของผลึกแร่ของ Fluorite เนี่ยออกมาเป็นรูปลูกบาศก์แล้วก็มีโซนสีที่จัดเรียงแตกต่างกันตั้ง 4-5 โซนทีเดียวนะคะทีนี้เรามาดูกันว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ Fluorite นะคะเราจะมีตั้งแต่สีฟ้า สีเขียวสีม่วงสีเหลืองนะคะสีขาวสีน้ำเงินอะไรแบบนี้เนาะนะคะทีนี้เนี่ยค่ะคุณสมบัติเฉพาะเจาะจงก็มีด้วยนะคะ คุณสมบัติของ Fluorite ที่เป็นสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะคะกระตุ้นการสื่อสารที่ชัดเจนตรงประเด็นนะคะแล้วก็ ทำให้สงบสติอารมณ์ของคนที่แบบกำลังกระวนกระวายนะคะถ้าเป็นสีน้ำเงินเข้มก็จะแบบคลายเครียดได้เลยทีเดียวแต่หายากนะคะสีมันก็จะปนกันอยู่ในเป็นอมเขียวอมฟ้าอมน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะไม่มีแบบน้ำเงินสดแบบตัดมาเป็นก้อนได้เลยนะคะต่อมาเป็นสีเขียวค่ะสีเขียวเนี่ยที่เราจะเห็นเยอะที่สุดคือสีเขียวนะคะหรือว่าเขียวอมม่วงอะไรแบบนี้เนาะนะคะสีเขียวเนี่ยจะชาร์จพลังจักระทั้งหมดเลยนะคะปรับความสมดุลให้กับฮอร์โมนแล้วก็บำรุงนี่แหละขาเข่ากระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อนี่แหละนะคะต้องเป็นโทนที่มีสีเขียวเยอะๆนะคะก็จะบำบัดพวกเส้นประสาทกระดูกเส้นเอ็นอะไรพวกนี้ได้นะคะ ต่อมาคือสีม่วงค่ะสีม่วงเนี่ย จะเป็นปรับสมดุลทางด้านจิตวิญญาณแล้วก็เพิ่มวิสัยทัศน์นะคะกระตุ้นสัญชาตญาณด้าน sixth sense ให้เราได้ดีขึ้นจริงๆก็เหมือนสีม่วงอื่นๆนะคะอย่างเช่นสีม่วงของ amethyst charoite อะไรแบบนี้ก็ปรับสมดุลทางจิตวิญญาณพวกเสริม sixth sense อะไรญาณหยั่งรู้อะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ต่อมาคือสีเหลืองค่ะสีเหลืองเนี่ยก็พบได้น้อยเหมือนกันนะคะมันจะอมอยู่ในสีอื่นๆซะมากกว่าถ้าเป็นสีเหลืองสดเลยเนี่ย ที่แยกเดี่ยวออกมาอาจารย์เคยเห็นที่ประเทศจีนอันนั้นเขาโชว์อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะคะ สีเหลืองเนี่ยเสริมความคิดสร้างสรรค์ขจัดสารพิษออกจากร่างกายลดคอเลสเตอรอลแล้วก็รักษาบำบัดเกี่ยวกับโรคตับอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งหินเหล่านี้ค่ะส่วนใหญ่ที่พบด้วยทั่วไปบอกแล้วว่าต้องเป็นสีเขียวอมม่วงที่เราเห็นกันอยู่นะคะ ซึ่งสีเหล่านี้แหละเป็นสีที่ใช้บำบัดมากที่สุดนะคะ ทีนี้ อาจารย์ได้ไปรวบรวมมานะคะว่าจากผู้เชี่ยวชาญด้าน หินและแร่ด้านคริสตัลทั้งหลายหลายคนที่ชื่นชอบหิน Fluorite เนี่ยค่ะ เขาพูดถึงคุณสมบัติของหิน Fluorite ต่างๆกันนะคะแต่ว่าประมวลมาได้เนี่ยนะคะหลายข้อเลยทีเดียวนะคะซึ่งเรื่องแรกเลยที่ทุกคนพูดเหมือนกันคือมีพลังแห่งการบำบัดและการผ่อนคลายที่สูงมาก โดยเฉพาะการบำบัดด้านการเคลื่อนไหวนะคะการเคลื่อนไหวก็คือเดินยืนนั่งนอนปวดหลังปวดขาปวดเอวก็ทำให้เราเคลื่อนไหวไม่สะดวกอะไรเหล่านี้แหละนะคะ ทีนี้โดยสรุปเลยนะคะจาก ผู้เชี่ยวชาญด้านหินและแร่ผู้เชี่ยวชาญด้านคริสตัลที่ชื่นชอบ Fluorite นะ คุณสมบัติรวบรวมมาทั้งหมดเนี่ยนะคะข้อ1เลยถ้าวางไว้หัวเตียงจะนอนหลับฝันดีนะคะข้อ2วางไว้ในบ้านจะช่วยให้บรรยากาศในบ้านผ่อนคลายนะคะดูดซับพลังงานด้านลบ มันก็จะได้แบบพลังงานด้านลบไม่ตกค้างอยู่ในบ้าน รวมไปถึงถ้าวางไว้ในห้องผู้ป่วย ก็จะสลายพลังการเจ็บป่วยที่มันแบบว่าอวนอยู่ในห้องนะคะเวลาเราเข้าไปห้องผู้ป่วยที่ป่วยอยู่นานๆเราจะรู้สึกว่ามัน มีพลังงานด้านลบอยู่เนี่ยนะคะเอาหิน Fluorite สักแท่งหนึ่งไปวางไว้ในห้องผู้ป่วยจะสลายพลังลบนั้นได้นะคะวางไว้ที่โต๊ะทำงานจะช่วยโฟกัสการงานให้มีสมาธิแสดงเป้าหมายชัดเจนแล้วก็ตัดสินใจอย่างถูกต้องเวลามีเรื่องอะไรเข้ามาเฉพาะหน้าเราจะตัดสินใจได้ดีนะคะ ต่อมาถ้าวางไว้บนร่างกายเวลาเราปวดเมื่อยเวลาเรามีปัญหาที่ร่างกายนะคะวางไว้บนร่างกายจะดึงดูดความเครียดขจัดพลังด้านลบแล้วก็ซ่อมแซมกระดูกเส้นประสาทบรรเทาอาการปวด อักเสบกล้ามเนื้อ อักเสบเส้นประสาทและฟันได้ดีนะคะ ถ้าสวมใส่ที่คอจะกระตุ้นสติปัญญาความสามารถจิตใจแจ่มใสแล้วก็ ช่วยให้เราอยู่ภายใต้แรงกดดันได้ดีขึ้นเราจะไม่เครียดแม้ว่าเราจะอยู่ภายใต้แรงกดดันมากมายแค่ไหนก็ตามนะคะถ้าสวมใส่ที่ข้อมือจะปรับสมดุลพลังงานในตัวเองและรอบๆตัวเองได้บำบัดสิ่งแวดล้อมที่รู้สึกเป็นมลพิษให้สะอาดดีขึ้นด้วยและก็บำบัดอาการปวดเมื่อยทั้งหลายนะคะ ถ้าสวมใส่ที่ข้อเท้าจะบำบัดขาเข่ากระดูกเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อนะคะตั้งแต่กระดูกสันหลังลงไปเลยนะคะ ถ้าแช่น้ำดื่มนะคะจะช่วยให้ฟันและเหงือกแข็งแรงรวมถึงเพิ่มแรงขับทางเพศได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้ได้ในหลายๆบริบทเลยทีเดียวนะคะและอาจารย์ก็อยากจะเล่าเสริมนะคะว่า สำหรับตัวอาจารย์เนี่ยนอกจากเราจะใช้เป็นไอ้ที่แก้วดื่มน้ำตอนแปรงฟันแล้วเนี่ยนะคะเราจะมีติดตัวไว้เลย เอาไว้ประคบเข่าเวลาเข่าปวดเพราะว่าน้ำหนักตัวเยอะ ดังนั้นจะบอกว่าถ้าใครปวดขาปวดเข่าปวดกระดูกนะคะเอาหิน Fluorite เป็นก้อนเป็นแท่งเป็นแผ่นเป็นอะไรก็ตามเนี่ย แช่น้ำแล้วก็หยิบมาทั้งเปียกๆเลยมาประคบนะคะปวดเข่าประคบเข่า ปวดขาประคบขาปวดหลังประคบหลังนะคะ จนน้ำมันเหือดแห้งหายไปหมดก็เอาไปแช่น้ำใหม่แล้วมาประคบใหม่นะคะ ใช้ได้สำหรับทุกคนในครอบครัวเลยทีเดียวค่ะเพราะว่ามันจะกระตุ้นการเคลื่อนไหวระบบเคลื่อนไหวทั้งหมด และก็เส้นประสาททั้งหมดให้กับเราได้นะคะ อันนี้คือคุณสมบัติโดยรวมของหิน Fluorite นะคะจริงๆแล้วมันจะมี เอาไปทำอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ก็ฝากเอาไว้สำหรับเรื่องบางเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนนะคะ Fluorite ค่ะหิน Genius Stone นะคะ ถ้าใครสนใจหิน Fluorite หรือว่าสนใจหินชนิดไหนก็ตามของร้านสโตนบีลีเวอร์นะคะพบอาจารย์ได้ที่ร้านค่ะอยู่นาคนิวาส 21 ลาดพร้าว 71 นะคะเปิดทุกวันเลยค่ะนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะและพบกันที่ร้านสโตนบีลีเวอร์ค่ะสวัสดีค่ะ